เป็นสองแสนสองล้านชั่วโมง ถ้าคุณอยากทำงานง่าย คุณก็แค่ทำสิ่งที่ครูบอกค่ะสำนึกรู้คุณในสิ่งที่
ไบร์ทอย่าต่อยคนอื่นสิ
เรามี
ชอบต่อย
สำนึกรู้คุณในทุกสิ่งที่เรามองเห็น
อ่ะไปทำไมเหรอไม่ถ่ายยัง
และเฉลิมฉลองให้กับสิ่งที่คุณปรารถนาและรู้สึกเหมือน
อ่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับช่างวิไบนะครับ
ได้มัน ครูทำแบบนี้เช้ากลางวัน
วันนี้พบกับช่างวิไบ
เย็น
อ้าวพูดผิดลืม
แบบที่เราเองอยากจะทำ
สวัสดีครับพบกับช่างวิไบนะครับ
มีความสุขแน่นอน
วันนี้วิจะมารีวิว
ที่สำคัญ
จิ๊
จิ๊ก
คือ
กซ
ซอ
เขาเรียกว่าอะไรนะหนูไปทำ
อว์ มันเหมือนชิ้นเล็กนะ
คือ
ใช่
หนู
เฮ้ย
ค่ะ
จะเอาโฟกัสของหนูทั้งหมดในระหว่างที่
ของพี่วิมันติดอะไบทำไม
ก็ดูลงไปนะ
หนูกำลังทำ กำลังจะทำมันโฟกัสและพลังของหนูมันจะเตรียมตัวเตรียมพร้อมเตรียมซ้อมเตรียมใจไม่รู้ว่าหนูสังเกตหรือเปล่าทุกครั้งที่หนูลุกขึ้นมาสั่งแบบเนี้ยสร้างแบบเนี้ยเสกแบบเนี้ยหนูจะมีการตื่นเต้นและเตรียมพร้อมว่าเดี๋ยวฉันจะต้องไปทำการขอบคุณนะเดี๋ยวฉันจะต้องไปทำการ
แล้วก็เก็บ แล้วก็ แม่ขอขอกันไกลหน่อย
รู้คุณนะเดี๋ยวฉันจะต้องไปทำการเฉลิมฉลองนะครูเฉลิมฉลอง
แม่ขอกันไกลหน่อย อ่านี่
เนี่ยครูเต้นบ่อยอยู่นะเออ
นี่ค่ะมันจะกัดตัด
คือเป็นช่วงเวลาก็เป็นช่วงเวลาเพราะถ้าฟัง
มันไม่ต้องตัดเนี่ย มันเอาเชือกออกได้
ไม่ทำอะไร อะไรเกิดขึ้นก็เด้งอีกก็ให้โฟกัสมากขึ้นไป
จะออกตรงไหนอ่ะ
เนี่ยมันจะมีข้างในมันจะมีเอาเชือก
อีก แต่สามเวลาที่ครูทำสามสิ่งนี้เป็นการฟิกที่จะตั้งใจทำมัน เพื่อเหมือนเวลาเรานั่งสมาธิหนูเคยไหมเวลาหนูนั่งเป้านั่งสมาธิหนึ่งชั่วโมงแล้ว แล้วเราจะเอาหนึ่งชั่วโมงให้ได้
นี่ไง
คือเราก็จะตั้งใจมันอยู่อย่างนั้นอะอารมณ์นั้นเลย
ไม่มีแกะให้
มันอยู่ในช่วง
ไหน
เออ
ที่ช่วงสามเวลาที่ครูทำคุณเชื่อไหมคะว่าครูเปลี่ยนตัวเองจากพลังลบๆมากๆเลยแล้วมานั่งโฟกัสทำอยู่สามเวลา
เออขอบคุณค่ะคุณ ขอบคุณค่ะคุณ
และทำสามสิ่งปรากฏว่า
นี่ แม่นางดูให้เพื่อนๆดู
วันแรกที่ครูทำนะคะ จากเมื่อวานเหลือยี่สิบบาทวันแรกที่ครูทำครูรับกำไรจากการประมูลสินค้าหนึ่งหมื่นบาทวันที่สองที่ครูทำครูก็รับกำไรอีกหนึ่งหมื่น
ว้าว
มีชิ้นส่วนใหญ่มากเลย
บาท ไม่ เป็นล้าน
นี่อยู่สามสิบห้าชิ้นนะครับ
นักประมูลสินค้า
นี่นะคะไม้ตามต่อตามรูปภาพแบบนี้นะคะ
เริ่มสร้างเงิน ไม่น่าเชื่อจริงๆทุกคนคะอย่าเชื่อใน
ได้แข่งกันไหม
ไม่ต้องแข่งหรอกลูก
สิ่งที่ครูพูด จงใช้หลักของจุลจักรและพลัง
นี่นะคะไม้จะ
โอเคครับ
ของครู
ใช้แบบนี้นะคะ
อย่าเชื่อในสิ่งที่ครูพูดแต่จงพิสูจน์
ตอนแรกมันจะใช้สูตรที่แม่เคยบอกใช่ไหม
ด้วยการลองทำดู และระหว่างทางครูทำอะไรคะ
ให้หามุมก่อนใช่ไหมแม่
ถ้าทำอย่างนั้นแล้วมันรวย ระหว่างทางค่ะ
แล้วเราก็
นี่นะคะวิธีน้องไม้ก็จะไม่ซ้ำใครต้องไม่ใครบอก
ครูใช้เขาเรียกว่า เราใช้หลักทฤษฎี ว่าเศรษฐีเขาเอาเวลาไปทำอะไร
ทำเองนะ
ครูเอาเวลาที่เหลือของครูมาสร้างชีวิตค่ะ
อันนี้ทำเองเลย
มาทำงานที่รวยได้
เราก็ดูจากภาพเลยอืม
การอยากรวยของครูไม่ใช่แค่คุณโปรแกรมจิตเท่านั้นแล้วคุณก็
มาเอง
จบโปรแกรมเสร็จครูนั่งดูซีรีส์เกาหลีไม่ใช่ค่ะครูไปทำงานเศรษฐีค่ะ
นี่นะคะ
แล้วงานอะไรที่เศรษฐีทำครูแนะนำพวกเราอ่านหนังสือเรื่องเงินสี่ด้านนะ
ได้รูป เริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วคุณ
นี่ไงแม่หมูตอนแล้วหนึ่งอัน
คะของโรเบิร์ตคิโยซากินะคะโรเบิร์ตคิโยซากิเขาบอกเราว่า
หมูต้องหาที่มันเป็นเหลี่ยมๆอ่ะ
เราเนี่ยอยู่ฝั่ง active income หรือ passive income เฮ้ยเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยเราจะต้องบริหารชีวิตแบบคนรวยเราต้องทำไงทำไมคนรวยไปไดกอล์ฟแล้วยอดเงินเข้าคุณเคยสงสัยปะเฮ้ยทำไมเขาไปแบบไปสังสรรค์สัมมนากันไปไปไปจัดงานสปอนเซอร์กันแล้วทำไมคนรวยไปที่
นี่ พอเราดูมุมแล้วใช่ไหมแม่เนี่ย เราดูภาพของเขาว่า
ไปกอล์ฟไปสอน ไปคุยอะไรกัน
ต้นหญ้ามันอยู่ประมาณนี้แล้วก็ตัดต้นหญ้าต้นมะพร้าวนะ
เขาไม่ได้ทำงานหาแต่เขากลับมีความสุขเยอะมาก
อยู่ประมาณข้างบนสุดนะ
เห็นไหมคะ นั่นคือสิ่งที่คุณถามตัวเองว่าเฮ้ยถ้าฉันจะรวยได้
ไม่อยู่ข้างล่างตรงข้างล่างอะ
ฉันจะต้องทำอะไรบ้างฉันต้องเข้า
อืม
สังคมเหรอ
อ๋อ
หรือฉันต้องเปลี่ยนแปลงคุณเชื่อไหมคะว่าผ่านหนังสือสัมมนามากกว่า
เนี่ยให้ตอกไว้อยู่ข้างบนนะครับเนี่ย
500 อย่าง สิ่งที่ได้ข้อสรุปเหมือนกันเลย คือเขาเอาเวลามานั่งพัฒนาความคิดเขา
โอเค แค่นี้ก่อนเนาะ
นอกเหนือจากการทำสามเวลาแล้วช่วงเวลาของคุณคุณเอาเวลามาพัฒนา mindset หรือวิธีคิดของคุณค่ะ
เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวต่อเสร็จแล้วเดี๋ยว มารีวิวให้เพื่อนๆดูเนาะ
หยุดคิดก่อน
โอเค
ถ้าคุณอ่านหนังสือวิธีการมากเท่าไหร่แต่ธุรกิจคุณเลย
หยุดคิดก่อน จริงๆแล้วที่
คนจะ add เข้าเข้ามาเยอะมาก
ลายร่างกายกรอบประมาณนี้กับประมาณนี้
คุณหน้าโปรไฟล์ธุรกิจคุณที่สวยนะ คนจะเข้ามาหาคุณเยอะมาก
นะคะครึ่งหนึ่งของกล่องนะ
และคุณรู้หรือยังว่าในโลกยุคปัจจุบันไม่ว่าจะเป็น YouTube IG ใน
ครึ่งหนึ่งประมาณนี้นะคะ
ไม่ไปลอกหมดเลยครับ
ปัจจุบันนี้นะ YouTube กับ IG ปัจจุบันคุณสามารถทำคลิปสั้นๆเหมือน TikTok อะไปลงแล้ว
ไม่แต่ว่าอีกครึ่งหนึ่งประมาณเนี้ยไม่ทำเองไม่
มัวแล้ว
ต้องดูลาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไป
มันก็ใส่ได้ด้วย
อันนี้จะต่อหมดแล้วนะ
นี่ นี่
อะเอาไปเหยียบของตัวเอง นี่นะคะฝีมือน้องไบร์ทค่ะ
เอ๊ะที่ไปนอนเลยนะ
ไหนคะไหนคะ
ออกก่อน
ไหนคะ
นั่งแล้วก็
ไหนคะเจ้าของผลงาน
นั่งแล้วก็เจ็บเอว
อืมยายบ่นอีกแล้วยาย
ก็กินได้ยังมากิน
ยาย มีกับไบร์ทนะผมก็บ่นอีก
ก็ต่อใหม่
แบบไม่ต้องดูใช่ไหมไบร์ท
โอเคไหม ใช่จะลองทดลองความสามารถของตัวหนูเองว่าจะได้แค่ไหนค่ะ
สนุกมากเลยใช่ไหมคะ
สนุกมากตอนต่ออ่ะ มันตื่นเต้นค่ะ แบบมันรู้สึกแบบตื่นเต้นอ่ะทุกคน
ตื่นเต้นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ มันแบบ ต้องดู ตรงนี้ต้องตรงนี้ต้องทำตรงนี้ใช่ไหมแล้วน้องใบก็ต้องดู ตรงที่ไม้ต่อก่อนนะคะว่ามันใช่สีเดียวกันหรือลายเดียวกันหรือเปล่า ถ้าเกิดลายเดียวกันเราก็เอามาต่อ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 ได้นะคะไอชอบมากเลย อันนี้คือพรมของจันมินของพี่เด็กก็สวยดูสิต้องเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วทุกคน
ไบร์ทอะอิจฉาไบร์ทอะ
พี่หมีกำลังเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
สวยมากเลย
ไม่
นะ
อะทุกคน
อิจฉาไบร์ทอะ
มีอิจฉาด้วย มีคนบอกอิจฉาด้วย
โอ้ยทุกคนสวยมากเลยของพี่บีดโอ้ของพี่น้องไม้สวยมากเลย
มีมีน้องมาให้กำลังใจ มีน้องมาให้กำลังใจ คนยังทำไม่เสร็จ มีกำลังใจอะอ๋อนี่นะคะ พี่บีกำลังทำอยู่
ดีค่ะชอบค่ะ ถ้าเกิดไอ้เขาเลยก็ดูดีกว่านะคะ
นี่ไม่ได้
นี่มันก็บางครั้งมันก็ไม่ได้เหมือนกันนั่นแหละ
แม่หันมาดูหนูต่อ
ก็ดูหนูอยู่นี่ไง
ไม่แม่หันมาดูวิธีการต่อของหนูนี่นะครับบิดจะได้เป็นเรียงบิดเทียบกับใบ
ฮะ หนูมีมีมีข่ม
หนู
ไอ้หนูขยับลงไปหน่อยลูก
อิจฉาใบอะ
หนูขยับลงไปนิดนึง พี่บีดอะ
แม่หนูอิจฉาใบ
มันมันไม่เห็นเต็มลูกถอยลงไปหน่อยนะ
แม่หนูอิจฉาใบเสร็จอะ
อะถอยไปอีก ถอยไปอีก ถอยลงไปอีกลูกถอยลงไปอีก
หนูอิจฉาใบ
ถอยลงไปอีก
อิจฉาลงไหม
น้องไว้ปิดวอหน่อยค่ะ ปิดวอนะคะวอเปิดค่ะ
แม่หนูอยากอิจฉาใบ
วอเปิดค่ะ
แม่นาง
โอเค
หนูอิจฉาใบ
อะ
หนูอิจฉา
ทำไมต้องอิจฉาล่ะลูก
ไม่ต้องอิจฉาใช่ไหม
ใช่ อิจฉาทำไมอะ
นี่ของมันจะเป็น
แล้วต่อไปเราก็จะทำคลิป
คนเรามีดี
แข่งกันต่อเนาะ
อะไรนะ มีดีไม่ไม่
ทำไม่เหมือนกัน
อ่า มีดีไม่เหมือนกัน ไม่ต้องมาอิจฉากันนะทำเสร็จเร็วเสร็จช้าก็ไม่เป็นไร ทุกอย่างมันคือเราเต็ม
อ้าว
เราเต็มที่แล้วใช่ไหม
มันเอา ไอ้นาง
เราทำเต็มที่แล้ว น้องไบร์ทบอกยายบุญหยุดอย่าเพิ่งพูด
มีคนอยู่แต่เพิ่งพูดหนูถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปอยู่
มันเอาแก๊สมาให้หรือยัง
อยู่ โอเคเขาเอามาให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องพูดนะ
บอก
เพื่อนๆได้ยินเสียงยายบุญ <laughs> ถามเรื่องแก๊สด้วยฮาไหมคะฮาไหมคะ
สุดที่รักสุดที่รักของพวกเรา
สุดที่รักของพี่บีดแกล้งยายบุญทุกวันเลยค่ะ
นี่ค่ะ
เพื่อน
แม่อย่าพูดสิ
เอาเหรอเพื่อนจะได้รู้ความจริงไง
นี่นะคะของมันจะเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้าของพี่เบน
ใบสามารถเราเราสามารถเอาเท้าเหยียบก็ได้
แล้วหนูไปเท้าเท้าเหยียบอะ
สวยมากเลย
ทุกอย่างมีพลังงานหนูเอา
ชอบมาก
กลางหนึ่งสองสาม
เท้าไปเหยียบหนู แสดงว่าหนูไม่รักเขาดิ
เนี่ย
ใช่ป่ะอะสมมุติว่าจิ๊กซอว์เป็นเป็นสิ่งที่หนูรัก สมมติว่าจิ๊กซอว์เป็นสิ่งที่หนูรัก
ไม่ ไม่
ฟังแม่ก่อนฟังแม่ก่อน
กลางหนึ่งสองสาม
สมสมมุติว่าจิ๊กซอว์เป็นสิ่งที่หนูรักอะแล้วหนูไปเหยียบเขาอะแสดงว่าหนูรักเขาปะ
ไม่
โอเคไหมอะปิดจบ ปิดจบแล้วลาเพื่อนๆหน่อย ฝากช่องด้วย
แต่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่องอีกไปนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ดีไหมดีไหมให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อมาให้เพื่อนๆเล่นดีไหม
ไม่ค่อยดีนะคะ
ดีค่ะ
ไม่ค่อยดี
ดีค่ะทุกคนดี ไม่ต้องไปฟังที่เราไว้นะคะ ดีค่ะ ดีอันนี้
แม่ดูแม่ดู แม่ดู
จริง
แม่ดู แม่ดู
มีสมาธิด้วยเนาะใช้
ขอขอเพิ่มช่องก่อน
น้องบีน้องไหวอย่าไปเปิดแก๊สไว้เด้อยังมือแรงน่ะ
แม่ดูแม่ดูมันสามารถต่อไง
สนุกไหมลูก
มันมืด
สนุกมาก
พี่ใกล้แค่
เปิดไว้ทั้ง
เลย
หนู
โอเค
คืนกับมืดหลายบาท
งั้นช่องนี้วันนี้ลาไปก่อน
อย่าอย่าลืมไม่กดไลค์ไม่กดแชร์ไม่กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบายกดไลค์ด้วย
บายบาย น้องบายบายบายน้อง
กดติดตามอย่าชูนิ้วกลางไปถ้าไม่กดติดตาม
กดไลค์นะคะ กดกระดิ่ง กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ
ถ้าถ้าใครไม่กดติดตามจะชูนิ้วกลางใส่นะเนาะ
ถ้าเกิดถ้าเกิดไม่กดติดตามนะคะ ก็จะไม่ได้ดูคลิปใหม่ของพวกเรานะคะ
สนุก คลิปของเราสนุกมาก
ไม่สนุก
ใครตด
ไม่เสียงตก
อ๋อ บ๊ายบาย
เสร็จแล้วใช่ไหม